มันมันนะ
ป้าพี่น้องเปิดมากับพ่อเลยพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีเพื่อนสุขทุกคนพี่น้องเอ้ย ผมพอกันตอนแรงๆพี่น้องท้าน้องหลีจนชวนได้ได้
สุดท้ายนางก็ออกมาแสดงวันบุญปากนางมีบ่ <laughs> ซาน นางออกมาได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อือหือ สามชั้นเลยป่ะจ๊ะ สิบ่ตอนน้าไปบ่ดาวเอาบางๆหน่อยกว่า
ซ้ำ น้ำมันเด้
น้ำมันมันบ่เนี่ย
เฮ้อ น้ำมันนั่นกันนั่นน่ะเด้
อืม
กันนั่น
พี่น้องบ่ดาวกำลังหั่นเนื้อหมูพี่น้อง หั่นเนื้อหมู เฮ็ด หมูกระทะให้เพิ่นกินพี่น้องแซ่บๆนำกัน กำลังจัดเตรียมพี่น้องมีมุกมีมุกเพิ่นว่ามีหมึกมีกุ้งมีหมูนะจ๊ะครบสุด กำลังสิต้มน้ำซุปนี่ก็กำลังค้างน้ำให้มันเดือดพี่น้องน้ำซุปเฮา อันเป็นหยังคือสีแบบนี้เนาะพี่น้องน้ำเป็นน้ำสางเนาะเฮาถ้าแม่เพิ่นกินน้ำสาง สีใสงาขาวงาวงตรงอยู่ เรากำลังจะแล่หมูตอนนี้เด็กๆไปซื้อน้ำ ไปซื้อหยังก็ ไปซื้อไข่ กับ กับน้ำอัน กับเป๊ปซี่เนาะ น้องเนยกับคุณหลีไปห้านค่ะ
ได้ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับมีดใหม่
แม
เข้าขนาดเล่ย
น แล้วก็ขอบคุณพี่สาวทางฝั่งไทยเนาะเพิ่นจัด ให้ตามเด็กๆเพิ่นอยาก เพิ่นเคยเว้าหยังเนาะตอนช่วงเกี่ยวข้าวอะไร เพิ่นว่าสิให้รางวัลเด็กๆรางวัลขยัน เด็กขยันนี่แหละจ้ะ ผู้ใหญ่ก็ได้กินน้ำแล้วก็เด็กๆก็ได้กินน้ำค่ะบ่ได้คือน้องหลีดค่ะน้องหลีดบ่มาหมูกระทะก็บ่เกิดพี่น้อง <laughs> ถ้าน้องหลีดมาหมูกระทะก็ได้เริ่มเกิดขึ้นแล้ว
โอ้นะ
โอ้โอ้โอ้เอายังก็น้ำบ่ อือรางวัลพี่น้องนี่แหละเกี่ยวเขาแล้วสลองสลองย้อนหลังเอาแล้ว สลองหมูกระทะ
สลองย้อนหลัง
ย้อนหลังเกี่ยวข้าวแล้ว ได้กินสมใจแหละนางหลีดเพิ่น แล้วก็ผู้ใหญ่น้ำ <laughs> น้องเนยน้ำเฮากินน้ำเด้อแม่เฮากินน้ำเด้อแม่ว่าซั่นพี่น้อง โพดโพ <laughs> นางก็ นางก็อยาก สงสัยนางบ่ทันได้กินนั่น บ่ได้กินเถิง นางก็อยากกินสินหมู แต่สิจงไว้อันป่น จักตอนหน่อยหนึ่งพอได้ป่น นี่แหละพี่น้องมีมี ปลาหมึกเด้กุ้งก็เฮากินน้ำเมื่อวานก็ยังเหลือหลายเติบเนาะมันก็กิโลหนึ่งก็เหลือหลายอะไรเนาะพี่น้องอันนี้สิเป็นปลาหมึกเนาะ
เกือบซ้ำ
บัดมันสุกก็เป็นตาตากินได้บัดมันทันสุกก็คือบ่เป็นตากิน
เกือบ โลเกือบสามร้อย
แม่นอิหยังก็แพงเนาะ งบนี่ก็พันพันอัพเลยเนี่ย หมูนะหาสิบพัน กุ้งกะ อะไร นั่นแหละ
กุ้งกับแปดสิบห้า
กุ้งแปดสิบห้า ปลาหมึกเท่าไหร่
สามสิบห้า
แล้วก็ซื้อวุ้นเส้นซื้อผักซื้อน้ำจิ้มเนาะ
ซื้อมาละ
อืมนั่งมาแล้วคือได้หลายแต่ลุงปรุงผัวมาพี่น้อง
จากไปซื้ออีกแล้ว
อืมสาวข่อย
นมนั่งก็กินเบิดแล้วบ่ได้
อืมนมลืมถามกินเบิดแล้วนางนมนะ มื้อหน้าก่อน ต้องเลี้ยงให้อ้วนๆว่าซั่น
ตอนนั้นบ่อยู่เพราะว่ามอมแมมจ่อย
แต่จอยนี่แหละเป็นตะเบิงแน่
ๆเริ่มมันขึ้นมาอีกแล้ว
แม่นพี่น้อง
มีสีสันขึ้นมาอีกแล้ว
ซื้อชุดงามให้ซุเพิ่นแต่บ้านได้ให้ซุเพิ่นซ้ำพี่น้อง รอชมที่สองน้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิให้ซุเพิ่นนั่นแหละ ให้ซุเพิ่นไปซักแล้วก็ใส่แล้วอากาศมันหนาวเนาะดาว
อืม
อากาศมันเริ่มหนาวเลยเนาะครึ้มครึ้มลมพี่น้อง ครึ้มลง
ถามเพิ่นว่ามีแนวสิให้
กุลีด <laughs> ยิ้มตามละขวใช่เนาะไข่แตกใช่เนาะ
บ่ปลอดภัยแหละไข่ได้ยับใจกัน
<laughs> คุณเนยน่ะก็ตามรักขวดถ้าได้รอบเลย เอ้าไฟติดแล้วไป ปาโธ่ได้อิหยังมาพี่น้องทางตารางพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> เออน่ะ เออ พาเราล่มบ่ พาล่มบ่ซั่นพี่น้อง คุณน้องเนยเฮา <laughs> เออ อีโดเพิ่นหัว
ไก่มันสิแตก
ไข่หน่วยใหญ่เนาะ บัดนี้ตะกี้หน่วยนี้น้อยหนึ่งวางไว้ดูแม่ เออ
ชิโด มาพาชิโร่ล้มมันแตกเลย
พาชิโดล่มบลีด อ้าว
แต่เก่าได้หกปองบ่ได้หาหาพัน
แม่โทรหาอีก
บ่
มันก็ซื้อเป็นแพ็คได้หกปองบ่ได้หา
อืม ตั้งไว้คุณลีด ป้าคุณเนยอย่าลืม ไปสิกินหมูกระทะต้องสบายดีปลาลุงก่อน
สบายดีป่าลุง
วางไว้ก่อนบ่งามอ้าวแบบนี้
สบายดีป่าลุง
จ้าเลขออกยัง
หูจัก
เออ บ่บอกดอกเรียงเงินนะมึงหลายเติบเลยนะ
นึกว่าไปฮ้อผู้ตามาบอกเลขแม่บ่ฮู้จักว่าซั่น กระพ้องเลขมาเลขมาอยู่กระพ้องเนี่ย
ตา
กระต่ายบ่ อืม
ตายจะตาย
เอา เอาละบัดนี้เอาอยากกันกินน่ะ
โอ้ยเย็นเลยเย็น
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆโอ้ยคือนักเลงน้อยไทยนะฮะ
เย็น เอ๊ะ อะคุยก่อน
ไปสิดื้อได้เป็นไปเล่นน้ำผู้ชายแล้วแหละดื้อเด้อเนยนี่ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ชนนะเออลีดเด้
สบายดีป่าลุง
นะอลิดไหวเป็นอลิดก้มหัวน้อยหนึ่งก้มหัวลง เนยได้สะ
เอวเป็นเลย
อลิดซ้อนน้องเนยด้วยเห็นอะไร
เห็นไหม
เออน้องหลีไปเรียนมา
เห็น อืม
โดยสบายดีป่ะลุง
ลูก สบายดีป่าลุง
เอ อน่าฮักคือมาตั้งหลายแน่
แม่แม่ สบายดีป่าลุง
<laughs> ครั้งแรกครั้งหน้าต่อไปหวายนั่นนี่เด้ออุ้ยคอเพิ่นน่ะนะเบิ้ง บาดติโท
คอนฟอร์มเนี่ย
นี่แหละไปเล่น น้ำผู้ชายแล้วแหละเกือบใครแต่บ่บาดใครแต่เลินซื่อๆ
ใครจะบ่หายใครจะบ่ตายซ้ำเขามาหัดคออีกไม่ตาย
อืม อืม ห้ามไปเล่นเด้ออันนี้อันตรายนะ
มันยังดวงดีไงเอ้ย
<laughs> พี่ยังคุ้มครองไว้อยู่คอเพิ่นเลินนั่นเสือกเสือกบ่าวไปเล่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เสือกว่าว
แม่น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะดื้อร้าย
แม่เพิ่นพารถล่มนะรีเดอร์ไปทางปุ่นเพิ่นไปทางปุ่นรถถีเพิ่นอยู่นี่
เอาแม่นติ แม่นบ่คุณเนย
พงดงไปของคนนะ แม่กะติ
บ่
กะติ
พารถรถล่มบ่รถจักรยานพี่น้องเอ้ยพา
ฮักกา ซึ่งอยู่ตรงพื้นด้วย
<laughs> สอนน่ะเป็นเป็นตะสร้างเอง ปั้นไม่เฒ่าแล้ว อืมเก่งหลาย
อาจารย์ มันละซีแบบนี้
เออไม่เฒ่าเอาสีสมบ่กูเหลียวเอาสีนี่บ่แซ่บ อืม
อันนี้ก็มีสองชีอันนั้นมีสามชี
เอ
สี่ชีเออสามเนาะ
อ อืม กูหลีถ้ามันคำมาขี่รถจักรเมื่อน้ำแม่เด้อ รถถีบมือใหม่จะออกมาเอา
เออนะ มันเกาะหัวเห่าที่
<laughs> เนี่ย
เด้อ
เนี่ยต่อ รูปขี่รถถีบหรือขี่รถจักรปะเนี่ย
ว่าขี่จักรจะ
ขี่รถจักรเนาะแล้วแม่มาส่ง คุณเนยได้สะ
อ้าว
มานอนน้ำอลีเป็นยังนี่ดื้อนี่อลีจะมานอนน้ำอยู่บ่
เนี่ยมันดื้อ
ดื้อ อลีบ่รับประกันเลยดาวเอ้ย
อืม
ดื้อว่าซั่น อุ้ยหมูยังมันแข็งบ่นะ
เด็กเป็นไง
อืม
พอเออบ้า
อืมทานได้บางมากเลย
อันนี้คือเมื่อจะโมงประมาณนั้น
กินแล้วนี่แล้ว
เดี๋ยวจะดอกมาใหม่
หรือว่าอีแล้วชิเมื่อก่อนบ่
ห้าห้าสามคนเจ้า
นี่ <laughs> กำลังหั่นหมูพี่น้องเอ้ยเตรียม หั่นอย่างมีสเต็ปหั่นสิ้นบางๆเพื่อสิได้มัก กุ้งกันย่อใส่หม้ออุ้ยลืมเอาวุ้นเส้นมาล้างอลิอลิ ไปวุ้นเส้นมา ล้างตู้ลูก มาซอย แช่ แช่ใส่กระทะนั่นเด้นี่
เกลือบ่ดอก
เอาเกลือบ่ อ้าวกุหลีกระซอยอ้าวปากแหนแล้วบัดนี้อ้าว <laughs> มีดก็มีขอมีดน้ำพอนะก็ พอดาวขอมีดแน่
ได้แล้ว
เดี๋ยวแล้ว <laughs> เออเดี๋ยว แซ่วุ้นเส้น ดีใจบ่คุณเนยได้กินหมูกระทะนี่
ดีใจ
เออคุณหลีดีใจบ่ ตอนนี้ปากยังไม่ว่าง <laughs> จ้า
ดีใจ ดีใจ
กินแล้วเมื่อไรก็อาบน้ำนอนเลยพรุ่งนี้เช้าก็ไปโรงเรียน
เออ
ตั้งใจเฮียนอยู่บ่ปะลุงถามนะ หืม
ตั้งใจสิ
ตั้งใจอยู่ <laughs> ไปเล่นบ่
ไปตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า เออ
<laughs>
เมื่ออื่น
อืมเอ้าคุณเนยไปซึ้งมันเอ้า <laughs>
โอ้ยเจ๊บดชื่นอยู่นี่แหละ
แช่ลง อืมกำลังพี่น้อง คุณเนยเพิ่นมากินแต่หมูกุ้งบ่มักอู้รู้จักอาหารแซ่บ
ได้ว่านะฮะกินลองชิมกุ้งเบิ่ง
ชิมแล้วมันเป็นอะไรแซ่บอยู่
ก็ ความนิ่มหน่อย
เมื่อวานเอามาย่างอยู่สี่หาตูย่างก่อน
อืม
ผลิตมาบ่ทัน
อีนี่น่ะก็มาเจ้าไปมา
ว่าอลิดอลิดคิดว่าแม่บ่มาเฮ้ย
มากูมา อืม แม่
หึ
ถ้ากินเดี๋ยวมันเจ้านะ
อือเอาไปกินทำไม เอาหัวเด้งปันน้องกินน้ำ
อืมบอกกินตีเลย
ดิ ว่านั่งได้กินแล้วนั่นเลย อืมเอาโลดมันก็บ่ค่อย กินผู้เดียวโลดดีเด้ เพิ่นได้กินดีโดแล้วเพิ่นบ่อยากแล้วคุณหนูน้อยเพิ่นนี่ แหละพี่น้อง กำลังจักหน่อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตมักหมูมักหยังก่อนมาเฮ็ดเฮ็ดน้ำ เฮ็ดปรุงน้ำซุปก่อน กำลังจะเดือด
ใคร อามา
กินกับบุ
ไปได้ดิ
กับบุเปลืองแล้วของบุกิน
อ่าซอยปลาหมึกและโอ้ยจนตกแล้วเพาะช่องตอนผู้ใด
เอา
จะได้ของเด้
ข้างผุนก็มี
โอ้ย
<laughs> นี่ในหัวเข่า
นั่น
พี่น้องกำลังละ
โอ้ย
อ่ากำลัง
โอ้ยกระจายลมเลย
กำลังหลังเฮ็ดปลาลุง
กำลังล้างเฮ็ดพี่น้องสบายดีพี่น้อง ล้างเฮ็ดให้ลูกสาวเป็นมือกล้องให้บ่ได้ใส่เพิ่งเพิ่งว่ะ จักเป็นอะไรแหละ อ้าวแบะหน่อยเป็นห้อง เฮ็ดแล้วก็วุ้นเส้นพี่น้องจัดไป มีเฮ็ดมีวุ้นเส้นมีไข่
หยุดหยุดอ้าวดูทวดบวน
เฮ็ดเองเนาะพี่น้อง ซื้อมาเฮ็ดเองหลายคนหลายคนก็บ่ซื้อเอาโลดจังง่ายน้องน้ำว่าจ้ะ ซื้อเอาแบบว่าอยากบ่แซ่บคือตัวเองเฮ็ดอยู่ในหัวตุ่มๆจ้ะ ลูกชิ้นน้องเนยพี่น้องเอ้ย ให้น้องเนยลวกกินถ้าอยากกินก็กิน ให้น้องเนยกับ กับที่รักบ่ ต้องล้างแล้วมันเปื่อย
จะข้าว เรียบร้อยพอจบ
คุณน่ะตกตอนในตีนจ้ะนะบ่ต้องเอากะยะ
เอาต่อมาเอา
ล้างพักพี่น้องเอ้ย ไว้ อุ้ยทานกับพอดีเรื่องงามอ่ะ อุ้ยลืม
อืมถ่านธนะปะลุง
พอดีเรื่องนะ ทานไปน้ำมาละ ปาดยังมัน
ใช้นางเบะน้อยเพิ่นกิน กินหยังอะนะ ปากเพิ่นหั่นนะ
เส้นเนยซื้อมาเผื่อกันนะ
เจ้าเห็นดิ
เดี๋ยวเห็นสิ
ข้างหลังเจ้า
ใช่ นี่ใช่ กุ้ง
กุ้งปลาลุง
นี่ลมแห้งแห้งมันเข่าไหม
ลมแห้งแห้งปลาลุง
ที่รวมกันหมดกับกุ้ง
อืม
อืมกำลังเทปลาหมึกกับกุ้งทัวโฮมกันเลย
นี่คือขยะโอ้โห
อ๋อผักบุ้งคือมักลายเนาะมันความสำหาพัน ปกติคำนี้เนาะนะ ตัดเอาไปปลูกก่อนพี่น้องเอ้ยว่าให้แม่น้อยเก็บกับน้องน้องหลี
ปลูกอ้อมมันนานพักเด้ อ้อมเลยแล้วก็ให้พักขึ้นอยู่กลางเลย
อืม ปลูกพี่น้อง เอาสบายท้อง
ใช้ยางมันนะ
เอามีป้าไว้ดิ อุ้ย เสียงเอียงอ่ะนะพี่น้อง
เก็บกบ
เอ้า มีกบเลยเลย มาตัดวุ้นเส้นไหมคะ
เสียงกบมาว่าได้
อืมพี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
มันได้กิน
ผักของเฮา ผัก
ไอ้ตู่ก่อน
กินบ่ลูกชิ้น
กิน เป็นอาตู่ก่อนคุณวะ
อืม กุ้งพี่น้อง
เอาไว้
หมู
เอาไม่ตู่
อะไรพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชม สำบายดีเด้อพี่น้อง เอาเอา
บายดีป่าลุง
ถือถ้วยพุ่นนะ